หอมแขกกระเทียม ตะไคร้ ขิง ข่า รากผักชี มาซาล่า เม็ดผักชียี่หร่า พริกผงอินเดีย ถั่วลิสงคั่วบด น้ำเปล่า เอาไปปั่นรวมกัน ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ใส่น้ำมันเนย ใส่พริกแกง ผัดพริกแกง 10 นาทีปิดไฟ ใช้ไฟกลางใส่หัวกะทิ 8 นาทีนะครับ ใส่พริกแกง ผัดพริกแกง ใส่อบเชย ลูกกระวานขาว ใส่โป๊ยกั๊กก็ผัด ใส่ไก่ ผัดคลุกให้เข้ากัน ประมาณ 2 นาทีนะครับ ก็ใส่หางกะทิคน ประมาณ 3 นาทีนะครับ ใส่เกลือ ผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บ ผงมะม่วง น้ำปลา คน ใส่มันฝรั่ง ใส่หอมหัวใหญ่ คน เดือดแล้วเนาะ เบาไฟ ตุ๋นมาได้ 40 นาทีนะครับ ใส่ถั่วลิสง คน ตัวเนื้อไก่เนี่ยจะหด หนังก็จะร่นออกจากกระดูกเนาะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว รสชาติหวานนำนิดๆนะครับ เผ็ดร้อนนิดๆ ก็กลมกล่อมมากๆเลยครับ หอมเครื่องเทศมากๆเลย เครื่องเทศทุกอย่างมีขายในเพจนะครับ
ครูลิฟมีคอร์สเรียน 8 คอร์ส สำหรับคนที่สนใจจะเรียนทั้ง 8 คอร์ส จากราคา 4,192 บาท เหลือ 2,999 บาท